ทำไมไม่ให้กรมศิลป์หรือหอจดหมายเหตุอ้างอิงว่านี่ฉบับจริงหรือเลียนแบบเพื่อเติมเติมตากต้นฉบับพระยังปลอมได้กระดาษหมึกทำไมจะแหกตาไม่ได้คือผมอยากจะให้พี่เข้าใจแบบนี้ครับว่าแต่เขาก็เปิดหัวดีนะ อยากถูกแหกหน้าช่วยตอบให้ที เขาก็เปิดได้ดีเขาก็ถามว่าคือเหมือนกับเขากำลังจะบอกว่าเอกสารอะไรแบบเนี้ย
อืม
ที่ผมนำมาให้ชาวบ้านดูเป็นเอกสารปลอม
อืม
ต่อให้หนังสือจริงก็เป็นหนังสืองานศพซึ่งกล่าวอ้างถึงคนอื่นต่างอะไรกับคนเขียนหนังสือพาดพิงถึงทักษิณเรื่องอาจจะจริงหรือปลอมก็ได้ทำไมกล้ายืนยันว่าน่าเชื่อถือเอา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแกสวัสดีครับแฟนเพจที่รักและเคารพทุกทุกท่านเลยอ้าว ใครเข้ามาแล้วฝาก กดไลค์กดแชร์ วันนี้ผมบอกว่าผมดีใจนะผม พี่สุพนัทพี่สุพนัท นะครับอ่า พี่สุพนัทก็ นี่ครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ งานพิมพ์เออนี่ชอบมากๆเลย นะครับพี่สุพนัทขอบคุณมากๆครับนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวในในตัวหนังสือเหล่านี้ อ่าซึ่ง เราคิดว่าเป็นตัว พิมพ์ดีด ใช่ไหมฮะเราเห็นว่าไม่ใช่ตัวเขียน นะครับด้วยความความที่เราคิดว่า มันไม่ใช่ตัวเขียนเนี่ย เราก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นตัวพิมพ์ดีดอย่างเดียว พี่สุพนัทเขาก็เลย นี่ครับเขาก็เลยไปหาข้อมูลมาให้ว่าคือในสมัยก่อนเนี่ย ไอตัวพิมพ์หนังสือแบบเนี้ย นะครับมันไม่ใช่ มันไม่ใช่งานพิมพ์ดีด
แล้วเขา
อ่ามันเป็นงานอันนี้น่าสนใจอยู่อย่างนี้ครับ เขาใช้ตะกั่วมาเรียง
อ๋อ
อ่าตะกั่วเป็นท่อนแบบนี้นี่ นี่ นะครับเขาใช้ตัวตะกั่วนะมาเรียง จะมีเหมือนกันครับการพิมพ์หนังสือในสมัยก่อนไม่ว่าจะเป็นจีนฝรั่ง หรือบ้านเราเขาจะมีการเอาตัวตะกั่วเนี่ย มาเรียงเป็นคำที่เขาเรียกว่าทำเพจ อ่าที่เขาเรียกว่าทำเพจเนี่ยขึ้นเพจ แล้วก็พอได้เป็นเป็นนะฮะพอได้เป็นหน้าแบบนี้ปุ๊บก็ เอาไปเข้า นะทำการพิมพ์ เห็นไหมครับว่า เนี่ย เป็นสิ่งสำคัญนะที่เราจะเข้าใจเนี่ยมันคือเทคโนโลยีในแต่ละยุคเหมือนกันว่าคือในเอกสารต่างๆเหล่านี้ ที่เขาบอกว่าไม่ใช่ตัวเขียนนะเป็นตัวพิมพ์เนี่ยสมัยก่อนมีพิมพ์ดีดแล้วหรือ คือไม่ใช่พิมพ์ดีดที่เป็นเครื่องพิมพ์ดีด อย่างเดียวนี่เป็นการพิมพ์โดย การทำแผ่นเพจแบบนี้ อ่านั่นแหละครับ ใช่ครับงานลงพิมพ์เหมือนกับการพิมพ์หนังสือพิมพ์ เห็นไหมหนังสือพิมพ์ก็ไม่ได้เขียน ก็ไม่ได้มานั่งพิมพ์ดีดทีละตัวอ่าแต่เป็นการพิมพ์โดยใช้นะการจัดเพจ ขึ้นมา นี่ ผมเหมือนกับผมมีเพื่อน เนี่ยพี่สุพนัทใช่ไหมเหมือนกับผมมีเพื่อน ผมไม่ได้ผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยผมต้องเก่งผมเป็นน้ำเต็มแก้วไม่ใช่ ใครมีเรื่องราวเหล่านี้คุยกับผมอะผมจะรู้สึกมีความสุข นี่ครับพี่สุพนัทก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะ แล้วเป็นผมมาประทับผมไม่ค่อยมีเวลาได้ดู inbox ผมเป็นคนกลัวโทรศัพท์จริงๆเปิดมาตัวแดงเถือกอะ ก็มีแต่คนจะถามว่าพี่ อ่า ถามพระได้ไหมจองคิวอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับหยิบโทรศัพท์มาผมยังไม่กล้าหยิบเข้าเฟซเลยพอ on เขียวๆข้อความก็จะขึ้นมาบาน นะครับแต่ เป็นของพี่สุพนัทเนี่ย เห็นไหมฮะเป็นชื่อบุคคลที่ ผมรู้ว่า ถ้าเขาส่งอะไรมาให้ผมอะ ต้องเป็นข้อมูลที่ดีแน่ๆ นี่เห็นไหมส่ง ลักษณะ นี่โรงพิมพ์โบราณเครื่องพิมพ์โบราณ เราเห็นอะไรหรือเปล่าเราเห็นว่าคนที่จะศึกษาพระเครื่องเขาศึกษาจริงๆแล้วเขาศึกษามากกว่าที่ผมศึกษาด้วย จบครึ่งแรกแมนยูนำโอ้แมนยูช่วงนี้เขาเก่งครับนะฮะ ไอ้คนข้างๆหัวเราะ อ่ะนี่ครับลักษณะการพิมพ์เนี่ย นี่ที่พิมพ์ใส่กระดาษเห็นไหมครับอ่านี่ ผมคิดว่าตอนนี้โลกเราเนี่ย เรามีการศึกษาหาความรู้ได้รวดเร็วนะ เออแล้วก็ มีใน YouTube ใน YouTube เขาก็พิมพ์กันเข้ามา อันนี้น่าสนใจ ว่าพี่โอ๊ตเข้าไปดูให้หน่อย อ่าเนี่ยคือตอนนี้ผมคิดว่า เรื่องราวเหล่านี้ก็สำคัญนะทำให้เราได้พูดคุยคลายข้อสงสัยกับคนใน Google ใน ใน YouTube สงสัยจริงๆอ่าเขากล่าวว่าทำไมไม่ให้กรมศิลป์หรือจดหมายเหตุอ้างอิงว่านี่ฉบับจริง คือหมายความว่าเขาอาจจะหมายความว่าหนังสือแบบนี้ อ่าหรือหนังสือพระยันสมเด็จโต
อืม
อ่าหรือเอกสารต่างๆเหล่านี้
อืม
พี่มีหนังสือพ่อพินวัดบนนะอยู่ไหนลูกให้จะโอมาหา หนังสือพ่อพินตำราพ่อพินวัดบนน่ะบางเล่มตีตั้งแต่ปีหกแปด
โอ้โห
สองสี่หกแปด อ่าเขากำลังจะถามว่า ในนี้ใช่ไหม ทำไมไม่ให้กรมศิลป์หรือหอจดหมายเหตุอ้างอิงว่านี่ฉบับจริงหรือเลียนแบบเพื่อเติมเติมตากต้นฉบับพระยังปลอมได้กระดาษหมึกทำไมจะแหกตาไม่ได้คือผมอยากจะให้พี่เข้าใจแบบนี้ครับว่า วันนี้ เราศึกษาพระเครื่องกัน เรานะฮะพยายาม จะเอาเอกสารในอดีตเนี่ย คือต้องบอกครับว่าหนังสือเหล่านี้เอกสารเหล่านี้ มันเป็นเอกสารที่แจกงานศพ
อื
เหมือนกับเหมือนกับคำคำคำกล่าว
ม
ที่ละที่ระลึกอย่างพ่อแม่ใครตายเงี้ย
อืม
เขาก็จะมีกระดาษเขียน
อ่า
ให้ลูกขึ้นไปอ่าน
อืม
หรือตีพิมพ์ประวัติ ของบุคคลนั้น
อืม
แจกเป็นของชำร่วยในงานศพ
โอ้โห
คือผมไม่เข้าใจว่า เอกสารเหล่านี้จะต้องให้ทางการตรวจสอบเพื่ออะไรเมื่อเมื่อเป็นเอกสารบุคคล
นั่น
แต่ถ้าจะบอกว่าเอกสารเหล่านี้ เชื่อถือได้หรือไม่เนี่ยคนที่มีปัญญาไม่บ้าจนเกินไปเนี่ย
อืม
คุณอ่านเรื่องราวในเนี้ย คุณจะต้องเข้าใจ นะอย่างเขาเขียนเนี่ยชื่อตำบลตรงนั้นตรงนี้ในอดีตชื่อนี้ ผมก็ยังงงกับเขาว่า แต่เขาก็เปิดหัวดีนะ อยากถูกแหกหน้าช่วยตอบให้ที เขาก็เปิดได้ดีเขาก็ถามว่าคือเหมือนกับเขากำลังจะบอกว่าเอกสารอะไรแบบเนี้ย
อืม
ที่ผมนำมาให้ชาวบ้านดูเป็นเอกสารปลอม
อืม
คือเดี๋ยวนี้เรากลัวแม้กระทั่งเอกสารกันแล้วเหรอ คือเรื่องราวของวงการพระเครื่องปัจจุบันเนี่ยมันหลอนกันมันกลัวกันจนกลัวเอกสารกันแล้วเหรอ คุณรู้ไหมว่าไม่ต้องเอกสารเหล่านี้หรอกล่าสุดเนี่ยในเฟซของไอไอไอเนี่ยอย่างเงี้ย เขาเขียนว่าหลวงปู่อนุญาตให้ศิษย์ของท่านถ่ายทำวัดบ้านยางอำเภอบ้านโป่งปู่จันทร์พศสองสี่เก้าศูนย์ปลุกเสกแล้วถ่ายโดยลูกศิษย์ของท่านเองหลวงปู่จันทร์มรณภาพปีเก้าสามเมตตาของพันดีนักแลเป็นบุตรของนางเดิง อย่างเงี้ยต้องให้กรมศิลป์อะไรมาตรวจสอบผมถามจริงนะครับว่าพ็อกเก็ตบุ๊กของคุณหรือโน้ตบุ๊กของคุณต้องให้ทางการตรวจสอบไหม
อืม นั่นเลย
คือตอนนี้เรากำลังจะศึกษาประวัติ ของพระเกจิองค์ไหน ถูกไหมฮะเราก็ไปหาเอกสารที่มีความเกี่ยวพันกับพระเกจิเหล่านั้น ผมว่ามันไม่น่าจะต้องสงสัยอะไรมากมายขนาดนี้ อ้าวไม่เป็นไรเมื่อเขาสงสัยมาแล้วเอายังไม่จบไปหาข้อสงสัยกันต่อ ปกติกรมศิลป์จะใช้ลูเนเนียมตรวจค่าความเก่าได้เผื่อไม่รู้ คือผมถามว่า ไอในกระดาษแบบนี้ ถ้าเราตีโจทย์กันไม่ได้จริงๆมันมีอะไรที่เป็นเท็จจริงๆอะ
อืม
ฟังแล้วเป็นเท็จเนี่ย อ่ะเราค่อยไปตรวจแต่ผมถามมันจะเป็นเท็จยังไงหนังสือในงานศพผู้เปลี่ยนอย่างเงี้ยสมมุติเห็นไหมคุณเห็นไหมปีเก้าหนึ่งอย่างเงี้ยบอกได้ว่าพอเปลี่ยนเกิดเมื่อไหร่พอเปลี่ยนบวชที่ไหนไปอยู่วัดอะไร เนี่ยในสมัยก่อนมีพระครูวิสุทธิรังสีช้าง นะพระอธิการสุดวัดเทวสังฆารามคือชื่อสมณศักดิ์และชื่อเหล่านี้เรารู้ว่าเป็นเรื่องราวในอดีต
อืม
เราจะระแวงเอกสารเหล่านี้ทำไม ต่อให้หนังสือจริงก็เป็นหนังสืองานศพซึ่งกล่าวอ้างถึงคนอื่นต่างอะไรกับคนเขียนหนังสือพาดพิงถึงทักษิณ
อืม
เรื่องอาจจะจริงหรือปลอมก็ได้ทำไมกล้ายืนยันว่าน่าเชื่อถือเอา เอาผมถามเพื่อนๆว่า เพื่อนๆคิดว่าหนังสืองานศพหลวงพ่อเปลี่ยนอย่างเงี้ย ประวัติพ่อเปลี่ยนที่เขียนในนี้เชื่อได้ไหม
ไม่ได้
แล้วถ้าคุณไม่ซื้อไม่ไม่เชื่อหนังสือที่เขาทำเป็นของชำร่วยงานศพพ่อเปลี่ยนคุณจะเชื่ออะไร มีอะไรที่น่าเชื่อถือมากกว่าหนังสือที่ตีพิมพ์ในอดีต โดยคนที่ยังมีชีวิตอยู่ตีพิมพ์
อืม
เชื่อเซียนเน็ตไอดอลนะครับ ใจเย็นๆอ่าใจเย็นๆนะครับถ้า ถ้าเราไม่เชื่อเอกสารในอดีตเฮ้ยเราจะเราจะเชื่อถือจากอะไร
อืม
หนังสือแบบเนี้ยผมเชื่อมากกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ปลุกคนตายมาเขียนเองแหละ
อืม ปลุกคนตายมาเขียนเองได้อยู่นะ คือเราต้องบอกครับว่า คุณเข้าใจไหมหลักศิลาจารึกเนี่ย
อืม
คือคนที่เขาศึกษาประวัติศาสตร์เขาศึกษาจาก เอกสารในอดีต
ใช่
ไม่ใช่เอกสารในปัจจุบัน
อ่า
เห็นไหมครับอย่างหลักศิลาจารึกเนี่ยเขาอ่านจากวัตถุโบราณคือศิลาจารึก
โอ้
อย่างบันทึกต่างๆเหล่านี้ ถ้าเป็นหนังสือที่เขียนณปัจจุบันเนี่ยยังยังยังชั่งใจได้
ใช่
แต่ถ้าหนังสือที่ตีพิมพ์ในปัจจุบันน่ะเขาซีหลอกมาจากหนังสือในอดีตอ่ะ
อืม
ถ้าในต้นฉบับมันตรงกันกับหนังสือที่ตีพิมพ์ย้อนยุคก็คือข้อความในนั้นเชื่อถือได้
อืม
มันก็เหมือนหนังสือกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายอ่ะพิมพ์มาตั้งแต่ห้าสิบปีที่แล้วกับพิมพ์พิมพ์มายี่สิบปีอ่ะมันก็อ่านกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเขานะใช้ได้เหมือนกันผมไม่ค่อยเข้าใจคำคอมเมนต์ของเขานะแต่ผมอยากจะบอกว่า เราอะ เจอหนังสือในอดีตซึ่งอยู่ในช่วง ถูกไหมฮะ ที่มีการทำวัตถุมงคลแต่ละหลวงพ่อนั้นๆ อ่าคนมีอคติเขาก็ไม่ฟังอ่าใช่โอเคฉะนั้นหนูบอกว่าในหนังสือเล่มนี้ นี่จะแบงค์รู้ป่ะข้างหลังเนี่ยมีอะไรที่พี่พี่ชอบ หนังสือสมัยก่อนที่เขาตีพิมพ์เป็นของชำร่วยเนี่ยเขาก็ไม่ตีพิมพ์มาไร้สาระนะ
อืม
เขาต้องตีพิมพ์มาแล้วมีอะไรที่เป็นประโยชน์
มีอะไร
อ่า ในเนี้ยเขาตีพิมพ์อะไรรู้ป่ะ หัวใจคาถา
อ๋อ
นี่ หัวใจคาถาคืออะไร นี่ หัวใจในเรื่องนี้มิได้หมายถึงหัวใจอันเป็นก้อนเนื้อ
อืม
อ่านะครับแต่มีนะแล้วมีแล้วแต่เขาก็ในนี้ก็จะเขียนอย่างเงี้ย นะครับเมื่อ นักเรียนท่องท่องยากเพราะอย่างใหม่ อาจารย์ก็แต่ง อักษรเก้าตัวให้ท่องว่าอสังวิสุโลปุสะภุพะ
โอ้โห
โดยอธิบาย ว่าอะคืออรหัง สะคือสัมมาสัมพุทโธ
อืม
วิคือวิชาจรณสัมปันโน
อืมเหมือนย่อมา
เห็นไหม อ่าเนี่ยอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาริสสาเทวรุสังพุทโธภควาติ เห็นไหมเขาก็เลยท่องหัวใจเนี่ยอสังวิสุโลปุสะภุพะเนี่ย
อืม
เป็นตัวย่อ
อืม
นี่คือหัวใจคาถา
ใช่
เห็นไหมถ้าเกิดท่องเต็มก็คืออรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสาริสาถาเทวนุสังโรตินี่คืออิติปิโส
ใช่
นี่ก็คือหัวนะตัวย่อแต่ละแถว
อืม
เนี่ยเขาจึงเรียกว่าหัวใจคาถา เมื่อเรียนได้แล้วก็ต้องจำไว้ไม่ให้หลงลืม
อืม
อ่าวิธีการที่จะป้องกันหลงลืมนี้ก็ต้องอาศัยการจำหัวใจนี่แหละจึงจะทำให้ไม่หลงคนโบราณถือว่าเป็นวิธีพิเศษดีมากเพราะเป็นอุปการะในการจำใจได้โดยสะดวกจำง่ายท่องง่าย
อืม
เหมือนสมัยผมท่องสุริยศาสตร์อ่ะ
อืม
มี อี โพนบิวเพนเฮกเฮปออกโนนเดต
อืม
ก็คือมีมีเทน
อืม
อี อีเทน ตาราง R นะครับ คือตารางเคมีอ่ะ มันก็เหมือนหัวใจคาถาเหล่านี้ ฉะนั้นถึงบอกว่าในในการที่ผมเป็นคน ที่เอาอะไรมารู้มาพูดเนี่ยคือรู้แล้วก็เอามาพูดผมคิดว่ามันจะมีประโยชน์ต่อวงการพระเครื่องมากกว่า เห็นป่ะหลายหลายคนน่ะกลัววงการพระเครื่องหมดแล้วเพราะอะไรเพราะสิ่งที่พูดอยู่ทำไมแต่ละคนพูดไม่เหมือนกัน
อืม อืม
คือคำพูดเหล่านั้นน่ะไม่ได้มีหลักฐานหรือเอกสารรองรับหรือยืนยัน นะครับแต่ผมอ่ะไม่ค่อยจะเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคือเวลา แล้วแล้วคุณจะไปคอมเมนต์ในที่เพื่ออะไร
ใช่
เมื่อผมเปิดไลฟ์สดอยู่ทุกวันใช่ไหม ใครตอบอะไร
ปิดตามงคลเก้าหลวงปู่เพิ่ม
อ่านะครับ
ที่จุดทำ
คืออ่าแอดมินมีมีแอดมินเชิญนะคืนนี้เชิญเข้ามาในไลฟ์สดตามคำเชิญ
อืม
เนี่ย
อืม
นะครับอันนี้อ๋อพี่คนชอบพระนี่เขาก็กดลิงก์ลิงก์สันขวานของผมคืนนี้ผมก็เลยบอกเขาว่าเนี่ย นะฮะ มีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้ดิ
ใช่
นะครับอ้าวฉะนั้นนะผมจะต้องบอกแบบนี้ครับว่า เวลาคุณมี ถ้าเกิดว่าคุณอ่ะ อยากจะ ถกเรื่องข้อมูลเครื่องจริงอ่ะคุณเข้ามาไลฟ์ผมได้เลย ยกเว้นเสียแต่ว่าคุณอยากจะโจมตีผม นะฮะอยากจะอะไรนะเขาเรียกว่า ไม่ชอบเราอยากจะ discredit เราแต่วิธีการแบบนี้ มันเป็นผลเสียต่อ คนไม่รู้ที่เข้ามาอ่าน แล้วจะทำให้เขาอ่ะ ไม่กล้าเชื่อความจริงแล้วเขาจะดูพระเป็นได้ยาก ฉะนั้นน่ะถ้าจะบอกอะไรได้ก็ อยากจะเรียนว่า ถ้าอยากจะถกเรื่องพระเครื่องมาในไลฟ์สดผมได้เลย แล้วผมอยากได้เพื่อนคุยเพื่อนถกด้วย นะครับอ่า ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านเพราะเราไม่ค่อยได้หยิบโทรศัพท์อ่าอันนี้ก็เรื่องนึง นะครับก็อยากจะบอกเล่าเก้าสิบกันอ้าว ถ้าฉะนั้นนะครับ ใครที่มีความสงสัยอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเครื่องอ่ะคุณเข้ามาในไลฟ์ผมมาคุยกับผมได้เลย นะไม่หรอกครับคือเขาอ่ะ คือผมไม่ได้ห่วงเลยว่าเขาจะโง่ต่อไปหรือไม่โง่ต่อไปประเด็นคือคนที่เริ่มมาศึกษาพระเครื่องอ่ะ เขาจะ ไม่รู้ว่าอันไหนอ่ะ เป็นความจริงที่จดจำไปใช้ประโยชน์ได้ แอดมินรับคิวไหม แอดมินพักสามวันตอนสัปดาห์นี้คิวเต็มแล้วครับ อ่าสัปดาห์นี้คิวเต็มนะครับเดี๋ยวรอสัปดาห์หน้านะ
อาจารย์โอ๊ตลูกแพรทำเพื่อให้ความรู้เอาความจริงมาเปิดเผย ทำไมคนที่มันเห็นต่างชอบโจมตี
ผมเนี่ยเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมอยากอยากรู้แต่ผมเข้าใจคือถามว่า อ่าเวลาโจมตีอ่ะ โจมตีผมซะดีกว่าผมปากหมาผมพูดไม่จริง ผมไม่หล่ออะไรทำให้ผมไม่ผมไม่โกรธมันมันมันไม่มันมันไม่เกิดความเสียหายกับวงการไงแต่ถ้าเกิดเรามาเรามาเรามาใช้วาทกรรมอ่ะให้เราไม่กล้าเชื่อข้อมูลจริงอ่ะอันนี้มันเป็นผลเสีย